เขาบอกว่ามีสื่อต่างประเทศรายงานนะคะว่าเกม Boxing Day อาจจะเป็นเกมชี้ชะตาของเทนฮากจริงไม่จริงคุณป๊อป
มันก็คาดการณ์กันไปเรื่อยนะครับว่า ออกตัวแบบนี้ไม่ใช่ว่าเข้าข้างแต่มีเหตุผลนะ เขาบอกนัดเดี๋ยวเจอแอสตันวิลล่าคืนนี้ถ้าหากแพ้คาบ้านเนี่ยอาจจะปลดหรือเปล่านะครับณตอนนี้ อย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมควรจะทราบคือเทนฮากยังไม่ได้เจอกับเซอร์จิมแรดคลิฟครั้งที่2เลยเคยเจอกันครั้งเดียวซึ่งช่วงนั้นแมนยูไม่วิกฤตและเซอร์จิมบอกว่าชอบการสร้างทีมระยะยาวแต่ตอนนี้ โหต่อให้เป็นคนที่เข้าข้างแค่ไหนอ่ะก็บอกว่าชอบอีกไม่ได้อ่ะมันแพ้เยอะไปถูกไหมครับก็ต้องไปนั่งคุยซึ่ง เลนส์ในการคุยกับเทนฮากเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นช่วงก่อน FA ครับ
ค่ะ
หมายความว่ามันเลยมกราคมไปตอนนี้ต่อให้แพ้นัดนี้แล้วก็ปีใหม่แพ้อีกอ่ะก็คงยังไม่ปลด
คือป๊อปมองอย่างนี้นะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ใช่ฮะ
คือถ้าสมมติตัดสินใจอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วเซอร์จิมเข้ามา take มาดูแล
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเอาแล้วทำไมคุณไม่รอให้คนใหม่เขา
ฟ้าผ่าเลย
มาก่อนคุยกันก่อนจะปรับยังไงจะเสริมทัพยังไงแล้วก็ค่อยถ้าไม่ดีก็ค่อยปลดก็ได้อย่างนี้ป่ะมองอย่างนี้
ใช่ก็อารมณ์ประมาณนั้นคือเซอร์จิมตอนนี้ความคาดหวังมันสูงเกินจริงครับ เขาเหมือนรัฐบาลใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้ทำงานเลยนะแต่แบบแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้ค่าแรงขั้นต่ำโอ้โหเต็มไปหมดเลย
<laughs> ไม่หรอก เราก็ต้องเข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันอยู่กับความแบบ
คาราคาซังมานาน
ระทมขมขื่นมานานอ่ะคือตอนนี้อย่างที่เมื่อวานเราพูดเนาะมันเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ไหมป๊อป
ใช่โอ้แต่ว่าคำสัมภาษณ์แรกของเขานี่สะเทือนเหมือนกันนะฮะเขาพูดดีมากคือเราคาดไม่ถึงกับนักธุรกิจที่จะพูดถึงได้ลึกซึ้งแบบนี้เขาใช้คำพูดว่าผมเนี่ยเป็น local boy ผมเป็นคนท้องถิ่น
ค่ะ
และผมเป็น long life supporter เขาพูดแบบเป็นผมเป็น long life supporter club ของทีมเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันแบบ long term แล้วผมจะเอาบริษัท Ineos เนี่ยมาช่วยสนับสนุนเรื่องการเงิน แล้วก็ดูแลโอลด์แทรฟฟอร์ด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับคือคำพูดเขา มันเกินกว่า businessman คนหนึ่งที่พูดถึงฟุตบอลน่ะ
โอ้อันนี้ดีนะผมพอฟังอย่างนี้คือเรา
แบบฟังแล้วเอ้ย work เว้ย
เคยได้ยินแต่ข่าวออกมาเนาะว่าเขาเป็นแฟนแมนยูแหละเขาเป็น supporter คนหนึ่งที่แบบ
พูดเองเลยฮะคราวนี้
อยากจะมาทำให้ทีมดีขึ้นแต่เราก็ไม่เคยได้ยิน
ใช่ จากปากเอง
ตรงตรงจนวันนี้ที่ หลายคนอาจจะบอกว่าก็แน่นอนมารับตำแหน่งก็ต้องพูดปากหวานใส่แต่เฮ้ยการที่จะออกมายอมรับว่าคุณเป็นแฟนมาอย่างยาวนานเนี่ยมันต้องใช้ได้เหมือนกันนะ
ครับ ใช่ ใช่ผมว่าบทพิสูจน์หนึ่งอะที่พิสูจน์ได้แล้วก็คือเขามีโอกาส take เชลซี 100% และช่วงแรกนักธุรกิจระดับ millionaire ครับ เศรษฐีอะเขาอยากได้100อยู่แล้วแต่ทำไมเขาต้องมาอดทนเอาแค่25เพราะเกเซอร์ไม่ขายแล้วเขายังมีช่วงหนึ่งเขายอมแพ้ไปแล้วก็กลับมาใหม่
แล้วอู้ใช่
อันนี้ถือว่า
ดีลกับเกเซอร์นะ
อดทน ใช้ได้
นับถือใจเลยอะเราเป็นคนดูเลยยังรำคาญเลยเดี๋ยวยึกเอายึกไม่เอา
โห ใช่ แล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นนักวิเคราะห์หรือว่าเป็นอะไรไม่ต้องไปเป็นนัก businessman เลยครับคุณผู้ชมแค่มองภาพแมนยูตอนนี้แล้วคุณจะเอาเงินคุณสมมติคุณมีเงินบัญชี5ล้านบาทคุณจะเอาลงหุ้นแมนยูอ่ะคุณฆ่าตัวตายอ่ะ เซอร์จิมแรดคลิฟตอนนี้มาเนี่ยผมให้เลย5ปีไม่มีทางคืนทุน
ก็ต้องมีใจอ่ะ
คุณจะทำไงให้แมนยูมันกลับมาอยู่จุดเดิมได้เนี่ย มันยากมากเลยนะครับคือมาตอนนี้เขามีแต่เจ้ากับเจ๊งนะ เสียตังค์อย่างเดียวก่อน
ใช่
ถูกป่ะอาจจะรวยมากแล้วแต่เข้าเมกะสโตร์บ่อยมากนะ
อืม
มาทุกรอบเข้าเมกะสโตร์ทุกรอบอันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกต
ช้อปปิ้งเถอะ
เฮ้ย อันนี้มันก็ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรแรงชูใจที่ดีทีนี้ย้อนกลับมาที่ประเด็นของเทนฮากจากที่เราเห็นเซอร์จิมเป็นแบบนี้การแถลงข่าวแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะเป็นคนอดทนพอ
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าการที่แบบตัดสินใจเหมือนท็อดโบลี่มาถึง
เปลี่ยนเลย
ฆ่าขุนพล
อืม
คิดว่าไม่น่าจะได้เห็น
ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะมันเหลือเวลา5 เดือนเองนะ
ใช่
พฤษภาคมเนี่ยและการปลดเทนฮากตอนนี้ค่าฉีกสัญญาจ่ายค่าชดเชยแพงมากนะ 13 ล้านนะครับ
อืม แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยมองจากมุมคนนอกนะอย่างพี่เอาจริงไม่รู้แล้วนะว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนึกออกใช่ป่ะเช่นปัญหาคือ
ครับ ปัญหาแมนยูแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> อยู่ตรงนี้คือโอเคไอทีมบริหาร1จุด
ครับ
ถูกป่ะแต่ไอตอนเนี้ยไอปัญหาระหว่างผู้จัดการทีมกับนักเตะอะมันที่เขามีข่าวมันมีอยู่จริงไหม
ก็คงจริงนะฮะ
แล้ว ถ้าเซอร์จิมเข้ามาโอเค ผมยังไว้ใจเทนฮากผมยังให้ไว้แบบทำต่อแต่มันแก้แล้วไอ้รอยร้าวสมมติเกิดมันมีรอยร้าวอยู่จริงของนักเตะกับเทนฮากเนี้ย
ครับ
ใครจะมาไกลเกลี่ยเออ
สมาน จริงๆเมื่อกี้ผมก็พูดก่อนเข้ารายการว่าผมมีความเชื่อมั่นส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่มีข่าวอะไรว่าถ้าหากเขาเจอกันนะครับ คือตอนนี้อย่างน้อยๆคือการเทคโอเวอร์สำเร็จเป็นรอบหนึ่ง
อืม
นักเตะมันน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น
โอเค
และมกราสมมุติว่าไม่ได้แพ้ยับเยินแล้วเขาบอกคุณคุมต่อ
อืม อืม
นักเตะมันต้องมีหน้าที่ต้องวิ่งเพราะตอนนี้มันหลักลอย
อ่า
คุณจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมไหมคุณจะเอาใครมาเป็นโค้ช
ใช่
เหมือนไม่รู้จะวิ่งเพื่อใครอ่ะ
เทนฮากให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมนะต้องรวมใจกัน
ไม่รู้จะพูดอย่างอื่นยังไงแล้วอ่ะ
คือคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใครคุณสู้เพื่อตราสโมสรที่มันมีอยู่ความแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยิ่งใหญ่นะใช่ไหม
ใช่
คุณก็ต้องลงไปสู้วันนี้ผลงานทีมก่อนหน้านี้อาจจะดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้ก็ต้องรวมใจกันคือกระตุ้นลูกทีมเต็มที่แหละแต่คืนนี้เจอแอสตันวิลล่าคำถามคือรอดไหม
ใช่ ยากฮะ <laughs> พูดตามตรง
<laughs>
คือผมเป็นคนยอมรับความเป็นจริงนะครับแอสตันวิลล่ามาดีมากนะครับคุณลองย้อนกลับไปดู rerun เกมที่เขาปราบแมนซิตี้เสร็จเขาตบอาร์เซนอลต่อได้นะครับเขาไม่ได้ความบังเอิญเลยเขาวางแผนได้อย่างยอดเยี่ยมมากไอเด็กเบอร์44ชื่อคามาร่าไอเนี่ยผมสงสัยผมนั่งดูเขาแล้วนั่งดูอีกมันมาจากไหนมันเก่งจัง
อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ เออเฮ้ย
โดนกดดันโอ้โห
ชมเทนฮากชมเลยนะบอกโหเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาแล้วดีมาก
เก่งมาก คือนิ่งนิ่งเหมือนไอ้โรดรียายาตูเล่พวกนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้อ่ะแต่ผมกำลังงงว่าทำไมดาโลกลับมาได้แมนยูอุทธรณ์ผ่านแล้วเหรอ
อืม อืม
ไม่แน่ใจคุณนัดแอดมินปอรู้ข่าวไหม เพราะว่ามันโดนใบแดงนะ
อ๋อเออ
อุทธรณ์ผ่านแล้วเหรอ นัดที่แล้วนี่คือที่วันพิซาก้าลงเนี่ยโดนแบน
แต่วารานเนี่ยเจ็บถูกไหม
วารานป่วยฮะ
ไม่สบาย
ชีวิต เขาก็อย่างนี้แหละครับผมปลง โทษมันสองเหลืองแดง
แบนใบเดียวเอ้ยไม่ใช่เกมเดียว
ใช่ใช่ ให้ โทษลืมไม่ได้แดง
สองเหลือง อืมไม่ใช่แดงโดยตรง
ผมลืมไปอย่างนี้เล่นได้
เออ โอเค
วารานหายป่วย เหมือนน่าจะเป็นเหมือนแรชฟอร์ดติดโนโรไวรัสเหมือนเดิม
อืม
วารานเขาก็ประมาณนี้ฮะนี่โดนนะฮะวารานกับคาเซมิโร่โดนเพ่งเล็งนะครับ
อืม
เพราะว่าค่าเหนื่อยแพงมาก
แล้วก็อาจจะโดนปล่อย
วันนั้นผมฟันธงไปแล้วว่า2คนนี้จะโดนเหมือนที่เดฮาโดน
อืม
ปลายฤดูกาลโดนกดค่าเหนื่อยแน่
อืม
ถ้าไม่อยู่ก็ขาย
ยอมก็ยอมไม่ยอมก็ไปอย่างนี้
ใช่ ครับ
นะ